รอไหมครับ โอ้ยเท่จริง ดูครับหน้าจอเขาครับ ลองฟังเสียงนิดนึง โอ้โห สุดยอด เบรกทิฟฟี่นะครับ เท่เท่เท่ เกียร์ใช้เป็นเกียร์อีตันนะครับ หน้าจอก็มีวัดโวลต์แบตเตอรี่ครับ บอกน้ำมัน ความร้อน ทุกอย่างครับ มองดูง่ายๆนะครับ เท่จริงๆ นี่นะครับรถเขานะครับ แอร์ด้วยนะ กระบะตัวนี้นำเข้าจากจีนนะครับ นี่ป้ายทะเบียนเชียงใหม่ครับ แต่ยางนี้จะใช้ขอบ ขอบยี่สิบสี่นะครับ ใหญ่มากครับ กระบะสวยครับ เฮียก็บอกว่าใช้สว่านเจาะไม่เข้านะครับกระบะตัวนี้ ใช้สว่านเจาะไม่เข้านะครับต้องใช้ไฟแก๊สลนให้ร้อนก่อนครับ ใช้วิ่งหินในโรงโม่คงจะดีนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ โอ้โห สุดยอดนะครับ เสียงเครื่องอย่างแจ่มเลยนะครับ ไอ้นี้ชื่อรุ่นมันชื่ออะไรนะเนี่ย ไดมอนด์ อ๋อเนี่ยครับ ไดมอนด์ลีโอลีโอใจแอน โอ้โห เครื่องขมิ้นนะครับเครื่องเดิมนะครับ โคตรเท่